กิตติคุณของพระเยซูคริสต์เรียบเรียงโดยมาระโก มาระโก บทที่หนึ่ง ข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเริ่มต้นตรงนี้ตามที่เขียนในพระธรรมอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่า
นี่แน่ เราใช้ทูตของเรานำหน้าท่าน ผู้นั้นจะเตรียมมรรคาของท่านไว้ เสียงคนร้องในถิ่นทุรกันดารว่า จงเตรียมมรรคาแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป
ยอห์นผู้ให้บัพติศมาปรากฏตัวขึ้นในถิ่นทุรกันดาร ท่านประกาศถึงบัพติศมาที่แสดงการกลับใจใหม่ เพื่อรับการยกโทษความผิดบาป คนทั้งแคว้นยูเดียกับคนทั้งกรุงเยรูซาเล็มพากันออกไปหายอห์น สารภาพความผิดบาปของพวกเขาและรับบัพติศมาจากท่านในแม่น้ำจอร์แดน ยอห์นแต่งกายด้วยผ้าขนอูฐและใช้หนังสัตว์คาดเอวรับประทานตั๊กแตนและน้ำผึ้งป่า ท่านประกาศว่า
ภายหลังข้าพเจ้า จะมีผู้หนึ่งเสด็จมาพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่คู่ควรแม้แต่จะน้อมตัวลงแก้สายฉลองพระบาทให้พระองค์ ข้าพเจ้าให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยน้ำ แต่พระองค์ทรงให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
ในเวลานั้นพระเยซูเสด็จมาจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลี และทรงรับบัพติศมาจากยอห์นในแม่น้ำจอร์แดน ทันทีที่พระองค์เสด็จขึ้นมาจากน้ำก็ทอดพระเนตรเห็นท้องฟ้าแหวกออก และพระวิญญาณดุจนกพิราบเสด็จลงมาประทับบนพระองค์ แล้วมีพระสุรเสียงมาจากฟ้าสวรรค์ว่า
ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก
แล้วโดยทันทีพระวิญญาณก็ทรงเร่งเร้าพระองค์ให้เสด็จเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร และประทับอยู่ที่นั่นถึงสี่สิบวัน ทรงถูกซาตานทดลองและประทับอยู่กับสัตว์ป่า และมีพวกทูตสวรรค์มาปรนนิบัติพระองค์ หลังจากยอห์นถูกจับแล้วพระเยซูเสด็จมายังแคว้นกาลิลี ทรงประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า โดยตรัสว่า
เวลากำหนดมาถึงแล้ว และแผ่นดินของพระเจ้าก็มาใกล้แล้ว จงกลับใจใหม่และเชื่อข่าวประเสริฐ
ขณะที่พระองค์เสด็จไปตามชายทะเลสาบกาลิลี ก็ทอดพระเนตรเห็นชาวประมงสองคนคือซีโมนและอันดรูน้องของซีโมน กำลังทอดแหอยู่ในทะเลสาบ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า
จงตามเรามา เราจะตั้งพวกท่านให้เป็นผู้หาคนเหมือนหาปลา
พวกเขาก็ละแหตามพระองค์ไปทันที เมื่อพระองค์เสด็จต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็ทอดพระเนตรเห็นยากอบบุตรเสเบดีกับยอห์นน้องชายของเขากำลังชุนอวนอยู่ในเรือ พระองค์ทรงเรียกพวกเขาทันที พวกเขาจึงละเสเบดีผู้เป็นบิดาไว้ที่เรือกับพวกลูกจ้างแล้วตามพระองค์ไป พระองค์กับพวกเขาจึงเข้าไปในเมืองคาเปอรนาอูม และพอถึงวันสปาโต พระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาเทศนาสั่งสอนคนทั้งหลายก็อัศจรรย์ใจด้วยคำสั่งสอนของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงสั่งสอนพวกเขาด้วยสิทธิอำนาจ ไม่เหมือนพวกธรรมาจารย์ ทันใดนั้นมีชายคนหนึ่งที่ถูกผีโสโครกเข้าสิงปรากฏตัวในธรรมศาลา มันร้องตะโกนว่า
พระเยซูชาวนาซาเรต พระองค์มายุ่งกับเราทำไม พระองค์จะมาทำลายเราหรือ ข้ารู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์เป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า
พระเยซูจึงตรัสห้ามมันว่า
จงนิ่งเสียและออกจากตัวเขา
ผีโสโครกจึงทำให้คนนั้นชักดิ้นชักงอและร้องเสียงดัง แล้วมันก็ออกจากตัวเขา คนทั้งหลายก็ประหลาดใจถามกันว่า
นี่มันอะไรกัน ต้องเป็นคำสอนใหม่ที่ประกอบด้วยสิทธิอำนาจแน่ๆ
เขาสั่งได้แม้แต่ผีโสโครก และพวกมันก็ยอมเชื่อฟังเขา
แล้วกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วแคว้นกาลิลีในทันที หลังจากออกมาจากธรรมศาลา พระองค์ก็ส่งเข้าไปในบ้านของซีโมนและอันดรูทันที พร้อมกับยากอบและยอน แม่ยายของซีโมนกำลังนอนป่วยจับไข้อยู่ พวกเขาจึงมาทูลเรื่องของนางให้พระองค์ทราบทันที พระองค์จึงเสด็จไปหาและทรงจับมือนางพยุงให้ลุกขึ้น นางก็หายไข้และปรนนิบัติพระองค์กับพวกเขา ในเย็นวันนั้นเมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้ว คนทั้งหลายพาบรรดาคนเจ็บป่วย และคนที่มีผีสิงมาเฝ้าพระองค์ และคนทั้งเมืองก็มาออกันที่ประตู พระองค์จึงทรงรักษาคนจำนวนมากที่เป็นโรคต่างๆให้หาย และทรงขับผีออกไปมากมาย และทรงห้ามพวกมันพูด เพราะว่าพวกมันรู้จักพระองค์ ในเวลาเช้ามืด พระองค์ทรงลุกขึ้น เสด็จออกไปยังที่สงบ และทรงอธิษฐานที่นั่น ซีโมนและคนเหล่านั้นที่อยู่ด้วยก็ตามหาพระองค์ เมื่อพบแล้วพวกเขาจึงทูลว่า
ทุกคนกำลังตามหาพระองค์
พระองค์จึงตรัสแก่พวกเขาว่า
ให้พวกเราไปยังเมืองที่อยู่ใกล้เคียง เราจะได้ประกาศที่นั่นด้วย การที่เรามาก็เพื่อสิ่งนี้
แล้วพระองค์เสด็จไปประกาศในธรรมศาลาของพวกเขาทั่วแคว้นกาลิลี และขับผีทั้งหลายออก มีคนโรคเรื้อนคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์และคุกเข่าลงทูลวิงวอนพระองค์ว่า
เพียงแต่พระองค์พอพระทัยก็จะทรงบันดาลให้ข้าพระองค์หายสะอาดได้
พระเยซูทรงสงสารเขาจึงยื่นพระหัตถ์แตะต้องคนนั้นตรัสกับเขาว่า
เราพอใจแล้วจงหายสะอาดเถิด
ในทันใดนั้นโรคเรื้อนก็ออกจากตัวเขาไป และคนนั้นก็ได้รับการชำระให้สะอาด พระองค์ทรงกำชับคนนั้นและส่งเขาไปทันทีโดยตรัสกับเขาว่า
อย่าเล่าอะไรให้ใครฟังเลย แต่จงไปแสดงตัวต่อปุโรหิต และถวายเครื่องบูชาสำหรับคนที่หายสะอาด แล้วตามซึ่งโมเสสได้สั่งไว้เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันต่อคนทั้งหลาย
แต่เมื่อคนนั้นออกไปเขาก็เริ่มป่าวประกาศข่าวนี้ไปทั่ว จนพระองค์ไม่สามารถเสด็จเข้าไปในเมืองอย่างเปิดเผยได้อีกต่อไป แต่ต้องประทับนอกเมือง และมีคนจากทุกหนแห่งมาหาพระองค์